สวัสดีค่ะ ขนมตาล Channel ค่ะ วันนี้นะคะพี่ตาลมีสกุชชี่ตัวใหม่นะคะ ที่พี่ตาลสั่งมาจากร้านน้องฟิล์มฟิลช็อปนะคะ มาเล่นให้ดู เป็นสกุชชี่ที่แบบน่ารักมากๆเลย เป็นตัวคิตตี้นะคะ อยู่ในห่วงยาง เหมือนช็อกโกแลตเลยอ่ะ สีเดียวกับช็อกโกแลตเลย แล้วก็มีหน้าคิตตี้สีเหลืองอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวใกล้ๆกันเลยนะคะ คือน่ารักมาก เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามันจะนุ่ม slow แค่ไหนนะคะ น่าเล่นแค่ไหน แต่พี่ตาลเห็นแล้วแบบอยากบีบตรงห่วงยางมันมากเลยอ่ะ โอ้ slow มากเลย เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันค่ะ
ดูความน่ารักของเขานะคะ คิตตี้อยู่ในห่วงยาง นี่เป็นเท้าของเขาเนาะ หุยน่ารักมากๆเลยอ่ะ slow มาก นุ่ม slow มากเลยนะคะ อันนี้เป็นของแบรนด์นะคะซาริโอนะคะ ดู นี่นะ เดี๋ยวเรามาแกะดูเลย พี่ตันอยากแกะ ขอแกะหน่อยนะ <laughs> ขอแกะหน่อยนะ ดู น่ารักมากจ้า <laughs> น้องคิตตี้นะ เดี๋ยวดูความ slow ของเขา ว้าว นุ่มมากๆเลยอ่ะ ดูสิ บีบดี ดูค่ะ บีบตรงน้องคิตตี้นิดนึง แต่เราก็ไม่ค่อยอยากบีบตรงหน้าเนาะ เพราะว่ามันเป็นสีดำได้ไอ้มันเป็นสีขาวมันจะดำได้ แต่ตรงนี้มันเป็นสีดำ เราบีบไป มันก็จะไม่โทรมเร็วนะ อุ้ยแต่ slow มากๆเลยอ่ะ ดูนะคะ <laughs> ดีดีอ่ะ นุ่มมือจังเลย บีบเล่นสนุกนะคะ แถมรูปร่างก็น่ารักโคตรๆเลยอ่ะ ชอบจังเลย คิตตี้น้อย จะไปเล่นน้ำที่ไหนเนี่ย บีบให้ดูกันอีกทีนึง ว้าว น่ารักมากๆเลยนะคะน้องๆ
พี่ตาลก็ได้สกุชชี่น่ารักน่ารักนะคะ มาไว้เล่นอีกหนึ่งตัวแล้วนะคะ น้องๆชอบกันไหมเอ่ย เวลาพี่ตาลจะซื้อสกุชชี่แต่ละชิ้นนะคะ พี่ตาลก็จะดูรูปร่างนะคะ หน้าตาของเขา ดูความน่ารักของเขาแล้วก็ บีบ slow นะคะ เล่น slow มากแค่ไหนนะคะ แต่ตัวนี้พี่ตาลว่ามันน่ารักที่พี่ตาลซื้อมาแล้วแถมนุ่ม slow ด้วยนะคะ ดู บีบนุ่มมือสนุกมือมากเลย เล่นสนุกนะคะ แถมน่ารักอีกต่างหาก ตัวนี้นี่ชอบเลย น่ารักไหมคะ คลิปนี้พี่ตาลก็บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวไว้พี่ตาลมีของเล่นใหม่ๆมาให้ดูอีกนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วย ยังไงชอบคลิปพี่ตาลก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ นี่สกุชชี่น่ารัก คิตตี้คิตตี้น่ารักจังเลย ค่ะร้อนมาก บ๊ายบายค่ะ
Skip to my Lou, my darling. Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Skip to my Lou, my darling. Lou.